ค่ะก็ขอสวัสดีเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่พังเพชรมณีมาเยี่ยม พายล่ำใหญ่ เจ้าของไม่อยู่เนาะพี่แก๊กไม่อยู่เนาะ มาขโมย มาขโมย ถ่ายช้างเขานี่พี่แก๊กอืออืออือ ทำอะไร ลำใหญ่ อย่ากระโดดใส่นะเจ้าของไม่อยู่นี่ สายโยกเหมือนแม่เพชรเลยนี่มาเยี่ยม มาเยี่ยมมาเยียน ก็มีหลายเชือกมาเยี่ยมมาเยี่ยมเยี่ยมเยียน เยี่ยมเยือน ทีมงานช้างป่าค่ะวันนี้ พังแม่เพชรมณี พายล่ำใหญ่ทางหลังนู่นจะเป็น น้องคำแพง จะเป็นคำแพงสาวคำแพง สาวไฮโซของเราหุ่น ทัดไปนั่นจะเป็น พ่อใหญ่แก้วเนาะตกมัน ก็น่ากลัวเหมือนกัน ไฮพ่อใหญ่แก้วตกมันต้องใส่โซ่ใหญ่ๆไว้ เผื่ออันตรายเนาะ อันตรายถึงช้างถึงคน ค่ะ ก็มักง่ายไม่ได้เนาะช้างตกมันไม่รู้ว่าเจ้าของไม่รู้ว่าอะไรเนาะทำลายข้าวของต้องขอโทษขอโทษขออภัยเนาะที่ติดโซ่ติดปอกเนาะ สมัยทุกวันนี้ เอาโยกซ้ายโยกขวาเนาะ เออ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  เครื่องอะไรหัวสับปะรดบ่ <laughs> ก็อยู่ไกลเหมือนกันนะนี่ <laughs> เอามีอะไรจะเคลี้ยงมา ช็อตเด็ดมา <laughs> เอาเร็ว เอาเร็ว ทำอะไรนุ่ม ขวัญไม่อยู่เนาะ ลำใหญ่ หน้าตา เฉยเลยเนาะ เคลี้ยงหัวไอ้สับปะรดใส่น่ะ ทักทายแบบไม่น่า ไว้ใจเลยเนาะทักทายน่ะ <laughs> ทักทายมันน่ากลัวจังเลย ทักทายสวยๆที่ลูก ไม่มีอะไรให้เนาะไม่กล้าให้หรอกควานไม่อยู่ ลำใหญ่ พี่แก๊กไปไหนลำใหญ่ พี่แก๊กไปเที่ยวแล้วมั้งนี่ เอาถอยหน้าถอยหลังแล้วจะไปเอาอะไรมาเคลี้ยงอีกนี่ เอายังมาโยนอีกแล้ววันนี้ ว่ามีหัววังนัดดอก พายลำใหญ่ งาสวยสุดหล่อของเราไม่รู้กี่ปีเนาะประมาณ เอาเดาๆไปก็แล้วกันเนาะ เจ็ดปีนี่นะมั้ง ไม่ไม่ได้ถามพี่แจ็คดูว่ากี่ปี ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องพังเพชรมณีเนาะวันนี้ มาเยี่ยมเยือน ทีมงานช้างป่าเนาะแต่ไม่ได้ทุกเชือก เอาไปแต่ละเชือกก็แล้วกัน ก็พูดไทยบ้างพูดลาวบ้าง ไทยก็ตกลาวก็ตก ไปเรื่อยๆค่ะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ในเด้อค่ะ ช่องพังเพชรมณี ก็ฝากติดตามแน่ ค่ะ ก็เว้าก็เป็นแต่อยากหัวแน่ว่าเป็นแต่อยากหัวแน่ไปเรื่อยๆค่ะ สุดรอของเรา ไปใกล้ไม่ได้นะเนี่ย โยนหัววังนัดใส่เลยเลยนี่ ก็มีท่าทีเหมือนกัน เต้นใส่เหมือนกัน เอาค่อยเดินไปสิจะเต้นใส่ไหม สู้เขาดีไหมนี่ เอาแล้ว <laughs> โยกซ้ายโยกขวา <laughs> ดูดูดู ดูเธอทำ ดู ลำใหญ่ ทำอะไรลูก มีอาหารให้กินบ่ เอา สวัสดีครับเบิ้ง หูเฮ็ดบ่ ครับครับ พี่แก๊กไม่อยู่ พายแก๊กไม่อยู่ ควานช้าง เจ๊กเจ๊กเจ๊ก มาแต่ควานนะเนี่ย มาแต่ควานไม่เพชรเด้อไม่เพชรว่าได้มา เสียง เอา เออเออเออ มาหล่อสั่งเขาแล้ว <laughs> ทำอะไร หาอะไรน่ะเออ หาไม้บ่หรือหาไอ้ กิ่งสับปะรดบ่หัวสับปะรดบ่ ห้ามโยนนะ ลำไย ห้ามโยนเป็นเด็ดขาดเด้อ หาหยังล่ะ <laughs> เห็นบ่ มาเยี่ยมทักทายแบบเออ สุดหล่อของเรา เอา ทำอะไร ไอ้จูออกแล้วนั่น ไอ้จูออกนิดนึงนั่น เออ เอา เออ โอ้ยทำไมมาโชยจูดอนนี่ ทำอะไรลูก คุณแม่มาเยี่ยม แม่พังเพชรมณีมาเยี่ยมนะ อุ้ย อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวพ่อแก๊กมาเห็นนะ เดี๋ยวโดนตีนะนี่ หาอย่างเนาะบัดนี้ สิหาไม้ฟาดใส่คนเลยบัดนี้ บ่มีเอา เห็นโซ่แล้วนี่ กาฝากไว้เนาะค่ะเนาะกดแชร์กดไลค์เนาะวันนี้มาเยี่ยมพายลำใหญ่เนาะ ฝากติดตามไปด้วยค่ะอุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ทำอะไรลูกทำอะไรเออ เออ เออเสียงมีเสียงด้วยมีเสียงด้วย ค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาเยี่ยมใหม่นะ ก็สวัสดีค่ะเช่นเคย